กำลังจะโดนลักพาตัวไปที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่ใช่ปุ๊บ Monkey everyday Monkey everyday
รูปผ่านแอป หน้าจริง ผ่านแอป หน้าจริง ผ่านแอป
เดี๋ยวเราจะเดินดูว่ามีมุมไหนที่มันน่าประทับใจแล้วเราก็นั่งสเก็ตภาพกันเอาอุปกรณ์มาด้วยเด้ออุปกรณ์ยิ่งใหญ่มากเลย
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนี่คือรายการ Arty Diary อยู่กับเรานะครับอะตอมปกรณ์มาในฐานะอะตอม อาร์ตี้เรนเจอร์ นี่คือรายการที่พาทุกคนไปเดินทางสำรวจท่องเที่ยวพื้นที่ต่างๆ แล้วก็เก็บเอา inspiration แรงบันดาลใจ มาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะ โจทย์ของเราใน EP นี้คือเราจะวาดภาพ portrait วาดภาพ portrait วาดภาพตัวเองนะฮะสำหรับ EP นี้ทางทีมงานยังไม่ได้บอกกับเราว่าจะไปที่ไหน จะต้องมีเซอร์ไพรส์แน่ๆเลย เพราะงั้นไปติดตามกัน ตอนนี้เราอยู่บนรถทุกคน ซึ่งเราไม่รู้ว่าทางทีมงานจะพาเราไปที่ไหน และตื่นเต้นมากคือ ตอนนี้คือกำลังอยู่ในรถที่รถตู้ มีรถตู้แล้วก็คือขึ้นมากำลังจะโดนลักพาตัวไปที่ไหนก็ไม่รู้ แต่เขาบอกว่าจะเป็นที่ที่มันแบบมี inspiration เดี๋ยวเราจะค่อยๆเก็บแรงบันดาลใจเก็บไอเดียสเก็ตเจออะไรก็จะเก็บกลับมาแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวไปดูตรงนู้น วันนี้จะทำเป็น collage portrait จะได้เรียนจะได้ใช้จะได้สอบจะได้เก็บคะแนนแน่นอน เพราะงั้นเนี่ยใครที่อยากทำ port ใครที่อยากจะแบบว่ามีผลงานดีๆ เก็บไว้ก็ลองทำวิธีนี้ดู รับรองว่าไม่เหมือนใครแน่นอน
ตอนนี้เราอยู่ที่ Zy Walk แล้วนะครับ เป็นสถานที่ชิคๆที่เอาไว้ถ่ายรูปลง IG หา inspiration อยู่แถวแถวจุฬาก็จะมีความจีนๆนิดนึงอะไรเงี้ย เข้ามาได้ฟรี ถ้าใครที่แบบว่าอยู่แถวนี้ก็คือเข้ามาเดินถ่ายรูปกันได้ เดี๋ยวเราจะเดินดูว่ามีมุมไหนที่มันน่าประทับใจ แล้วเราก็จะนั่งสเก็ตภาพกัน เอาอุปกรณ์มาด้วยเด้อ อุปกรณ์ยิ่งใหญ่มากเลย เดี๋ยวไปเดินดูว่ามันจะมีมุมความเป็นสถาปัตย์ architect ที่น่าสนใจ สามารถเก็บไป inspiration ต่างๆ ได้ แล้วก็มีโทนสีที่น่ารักมากๆป่ะ ทุกคนมุมตรงนี้มันสวยมากเลย เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็ดูเก๋ละพูดเลย เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องกัน นี่คือไซส์อุปกรณ์ที่เราพกมาไว้ทุกคนพัมพัมพัมเป็นแบบไซส์เล็กๆ มีสมุดสเก็ตแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเก็บภาพมุมต่างๆ ที่เราสนใจใช่ไหม แล้วก็มีอุปกรณ์แบบไซส์ travel kit อย่างนี้มาด้วยนะ แกะให้ดูหน่อย ใส่เองด้วยพับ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 นี่ อันนี้เป็นสี gouache ครับ เป็นสีที่อยู่ตรงกลางระหว่างสีน้ำกับสีอะคริลิก แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีการทำอุปกรณ์ DIY อะไรนิดๆหน่อยๆ นี่สำหรับน้องๆที่อยากจะไปสเก็ตงานข้างนอกนะ พี่แนะนำให้เป็นแบบว่าเตรียมสีมาในปริมาณที่พอดีแบบนี้ เพราะว่าเราต้องการความแบบพกพาเก็บได้สะดวกใช่ไหม อย่างเนี้ยพี่ก็คือเลือกสีมาแล้วว่าชอบสีไหนก็คือจิ้มมาแล้วใช่ปะแล้วก็จะมีสิ่งนี้ทุกคนดิ้งดึง จริงนี่คืออะไรนี่คือกรอบรูปมหัศจรรย์ช่วยให้เราโฟกัสได้ว่ามุมไหนที่น่าสนใจวิธีก็คือเราก็เอาเนี้ยส่องไปตามที่ต่างๆอย่างเงี้ย เอ้ยมันก็จะ crop ให้ใช่ไหมโอ๊ยมุมนี้ดูดีโอ๊ยมุมนี้ดูดี Amazing มากเลยเห็นไหมเลือกไปที่มุมที่มันสวยๆอย่างเช่นตรงนี้ก็คือมุมที่มันสวยๆใช่ไหม เลือกได้ว่าอ่ะเดี๋ยววาดประมาณมุมนี้อะไรเงี้ยเจอต้นไม้ใบหญ้าก็ส่องไว้ อุปกรณ์ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนมีก็คือนี่คืออะไรหรือเปล่าทุกคนใช้จริงด้วยเหลืองมาก นี่คือกระบอกน้ำกระบอกน้ำก็คืออย่างนี้เอาไว้ใส่น้ำแล้วก็เอาไว้ให้ไก่กินน้ำ <laughs> เรื่องเด็กๆชนบทมาล้างพู่กันเห็นไหมไม่ใช้ปุ๊บ น้ำหล่น <laughs> ให้ใช้ปุ๊บก็เก็บตัวนี้เป็นฟองน้ำใช่ไหม เวลาเราล้างพู่กันเช็ดพู่กันอย่างนี้เช็ดนี้ มันจะได้ไม่เปื้อนมือต่างๆเดี๋ยวเราจะเริ่มสเก็ตทั้งมุมหนึ่งก่อน จากที่เราเดินดูเมื่อกี้นี้นะคะสิ่งที่น่าสนใจก็คือมันจะมีความ architect สถาปัตย์มีสีที่แบบสีแดงสีน้ำเงินสีที่มันแบบ pop up ขึ้นมาจากบรรยากาศท้องฟ้าวันนี้ก็มันก็จะอึมครึมอึมครึมนะฮะเพราะงั้นเนี่ยเราใช้ความ contrast อันนี้จะลองหยิบมาเราใช้ดินสอสีในการสเก็ตเพราะว่าเวลาลงสีปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลืนๆไปไม่จำเป็นต้องเป็นดินสอก็ได้เพราะว่าเราอยากได้ความแบบ real ๆนะ มุมตรงนี้ น้องมีความแบบบ้านๆเหมือนเป็นบ้านจีนๆมีความ modern ประกอบกันอยู่แล้วว่ามันเป็นอะไรที่น่ารัก ตอนแรกที่คิดไว้มันก็คือจะเป็นแบบว่าตึกๆอะไรเงี้ยตึกๆเต็มไปหมดเลยแต่ว่าตอนนี้มันเป็นตึกๆที่ดูเป็นระเบียบแล้วก็มีบล็อกๆมันก็ยังหยิบมาใช้ได้อยู่นะแต่ก็ต้องปรับ adapt ไปตามสถานการณ์ของเราใช่ไหม แต่เหมือนเดิมไม่ได้เลยต้อง adapt ไปกับชีวิตประจำวันของเรา ลงไปเดี๋ยวมันก็สวย ถ้ามัวแต่ไปกังวลว่าแบบโอ๊ยสีมันจะไม่เหมือน มันจะไม่เหมือนค่ะคุณครู เราไม่ได้มาสอบเรามาแบบออกมาสเก็ตใช่ไหมมันการเก็บ feeling แบบ ใส่กันไปนี้ เราย้ายมานั่งตรงร่มเพราะว่าแสบตาประเทศไทยก็คือมันเมืองร้อนเนาะนั่งสเก็ตเข้านานๆก็คือปวดตาก็เลยมานั่งในร่มก็เหมือนอาม่านิดนึงซึ่งในตรงนี้เรากำลังสเก็ตรูปตัวนี้นกกระเรียงเนี่ยจะบอกความรู้ให้ก็คือเป็นนกที่คิดว่าจะมีการศึกษาแต่ว่ายังไม่มีเพราะว่าเป็นนกกระเรียง เวลาเราวาดรูปจริงๆเนี่ยเราก็จะมีเวลาจำกัดมีขั้นตอนจำกัดอะไรเงี้ยเมื่อเราได้ฝึกเยอะๆปุ๊บเนี่ยเราก็จะว่าอัปเกรดพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะเราก็จะเรียนรู้การตัดทอนการลงสีที่ไวขึ้น แล้วเวลาเราไปสอบมันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นแต่พอมานั่งดูเทคนิคที่เขาวาดจริงๆเราก็เอามา adapt กับงานของเราได้อ๋ออย่างของภาพผนังอันนี้ใช่ไหมเขาจะใช้สีแบบมีความแดงสดน้ำเงินสดดำตัดกันเลยมันก็จะดูมีความเป็นฝีแปรงหน่อยๆอย่างอันนี้เราวาดนกกระเรียนเวอร์ชั่นเราไปแล้ว2ตัวมันอาจจะไม่ค่อยสวยหน่อยเราไม่เน้น detail เราเน้น feeling นะองค์ประกอบของการวาดนกกระเรียนแบบนี้มีอยู่แค่ไม่กี่อย่างเริ่มจากสีแดงง่ายๆครับ สีเหลืองสีเหลืองสดบริเวณปาก สีน้ำเงินใช้เป็นส่วนขา เนี่ยอันนี้วาดแค่แบบนาทีกว่าๆ2 นาทีกว่าๆเองอ่ะเดี๋ยวเราไปรูปอื่นดีกว่า เราไปเดินเล่นแล้วก็สเก็ตมาแล้วใช่ไหมสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือบริเวณนี้มันจะมีความผสมกันของความทันสมัยแล้วก็ความ Asian อยู่ชอบโทนสีของมันมากเลยความแดงความน้ำเงินความเทาคิดว่าจะเก็บไปใช้ได้นะแล้วก็มี element ของความแบบลวดลายที่มันดูแบบเฮ้ยพอมันมีลายปุ๊บอะมันทำให้งานเราดูแบบดูดีขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเดินทางมาหน่อยนึงตอนนี้อยู่ที่สวนเฉลิมราชหรือว่าถ้าชื่อง่ายๆก็คือ Street Art ราชเทวีนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรและคิดว่าน่าจะได้ของดีๆกลับไปไป ถ้าทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือมันจะมีความแบบ street art เต็มไปหมดเลยแล้วก็จะมีคนที่มีความฝีมือเป็น artist เป็นพื้นที่ที่เขาจะมาสร้าง street art กันแล้วก็จะมีการผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง ใน location แรกเราได้ความเป็นสถาปัตยกรรมกิมมิคด้านลวดลายต่างๆ แต่ที่เนี้ยมันจะต่างกับเมื่อกี้นิดนึง ตรงที่มันจะแบบมันจะมีความ มัน ของ color สีสันต่างๆ เราสามารถ crop ไปใช้ได้หมดเลยนึกออกไหม เพราะว่ามันเป็นแบบสีๆอ่ะ เก็บความสีๆ colorful colorful นี้ไปใช้งาน เราชอบโทนสีอันเนี้ยฟ้าชมพูเหลืองที่ประดับอยู่เต็มไปหมด ฟ้าชมพูเหลือง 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 ดอกไม้อันนี้มันสวยจังเลยอะ ดอกลั่นทมใช่ไหม
เออลีลาวดี
อ้าวเรียก
ชื่อใหม่ชื่อใหม่ชื่อใหม่
เราก็เรียกให้มันแบบสดใสก็เป็นแบบลั่นทม
ดังขึ้นอีก
ทม
ดังขึ้นอีก
ทม มันก็ไม่เศร้าแล้วปะ อันนี้เราก็จะเก็บดอกไม้ดอกนี้นะฮะไม่ได้เก็บแบบ inspiration เก็บมาทัดหู เพราะว่าเราอยากเป็นชบาแก้ว งาน street art แบบเนี้ยคนที่เขามีความสามารถอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย พื้นที่ในการแสดงออกเขาน้อยมาก ถ้าเขามีพื้นที่ได้แบบได้ express ได้แสดงความสามารถของเขาอ่ะเขาก็น่าจะไปได้ไกลไกลไกลกว่าเดิมอีก และน่าเสียดายที่รูปเหล่านี้มันจะถูกลบหายไปตามกาลเวลา ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของ street art นั่นแหละ ถ้ามีพื้นที่ที่เราเก็บเหล่านี้ไว้มันก็คงจะดี street art บางคนเขาเก่งแล้วเขาดังมาก อย่างงานของพี่คนเนี้ยเขาดังมากเลยนะ เห็นไหมว่ามันไม่ได้อยู่จำกัดอยู่แค่จะต้องเป็นแบบนักวาดรูปลงบนกระดาษอย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมแต่ดอกลั่นทมจะเกิดทม อายุอานามเราอะนะก็ไม่ได้น้อยแล้วนะอายุอานามเราก็แบบจะ30แล้วอะก็ยังจะเล่นเด็กๆอย่างนี้อยู่อีกเหรอไม่ดีเลย เราก็ยังเป็นเด็กได้ในทุกวันนะฮะเพราะว่าเราเป็น MonkeyEveryday พาฮีโร่สักหนึ่ง MonkeyEveryday เราคิดว่าที่เนี่ยมันมีความสีสันที่สวยงาม แล้วก็มีลวดลายกิมมิคเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลย เราคิดว่าจะเอาไป match กับโครงสร้างความเป็นแบบว่า Asian Asian ของจาก location เมื่อกี้นี้มารวมกันความ Asian Asian ชิโนโปรตุกีสแล้วก็ความเป็น street art สีสันจัดจ้านเอามา
ตุ้มรวมกันเราก็ลองแบบปรับนิดนึงก็ดูน่ารักขึ้นแล้วก็น่าจะแบบน่าสนใจมากขึ้นนะครับบริเวณรอบๆห่วงยางที่มีความ colorful ต่างๆซึ่งมันเข้ากับคอนเซปต์ของโปรเจกต์ของเราเหมือนกันแล้วมาดูกันว่าทั้งหมดเมื่อเอารวมกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงตัดกลับไปที่ห้องส่งค่ะคุณกิติค่ะ มา recap กันจากที่เราวาดไปวันนี้ได้อะไรมาบ้าง เยอะแยะเต็มไปหมดที่เห็นอยู่นี้ก็คือสิ่งที่เราไปวาดรูปสเก็ตกันมาทั้งวันเลยนะคะทางฝั่งของ Zy Walk ก็จะมีความสถาปัตยกรรมความตึกอะไรเงี้ยเราไม่ได้เก็บรายละเอียดของตัวตึกชัดเจนมากแต่เก็บความเป็น color block ของแดงๆน้ำเงินน้ำเงินหน้าต่างอะไรเงี้ยนะน่ารักดีแล้วก็ได้ความฝึกทักษะการวาดภาพแนวจีนนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งปกติเราไม่ลงสีแบบเข้มๆอย่างนี้นะไม่เคยแต่วันนี้ได้ลองแหละ element ต่างๆที่เรามีอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะประกอบกันได้ถึงแม้ว่าอู้ภาพนี้มันน่ากลัวมากเลย <laughs> ถึงแม้ว่าจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้เก็บเป็น port ได้เหมือนกันของ street art ก็ไม่ธรรมดาเรารู้สึกว่า street art มันแบบเต็มไปด้วยความแบบอู้ กระยุงกระยุงเต็มไปหมดเลยเพราะงั้นก็จะเก็บ element ที่หยิบมาใช้ได้ว่าจะเป็นลายเส้นสีอะไรเงี้ยเราเลือกสีไปในโทนนี้เรารู้สึกว่าไปด้วยกันได้แล้วก็เก็บความเป็นลายต่างๆมาไว้ด้วยซึ่งไม่รู้ว่าจะเอาลายไทยมาปะปนกันกับลายลูกตานี้ได้ยังไงแต่ก็ต้องลองกันดูนะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการวาดภาพ portrait วันนี้จะไม่มาสอนวาดภาพ portrait แต่จะมาอธิบายขั้นตอนที่เราทำโปรเจกต์นี้ มาวาดภาพ portrait กันทุกคนการวาดภาพ portrait เนี่ยจริงๆมันจะต้องไปศึกษาจริงจังว่าแบบกล้ามเนื้อแต่ละส่วนมียังไงบ้างการวาดภาพตาเป็นยังไงบ้างแต่สิ่งที่อยากจะให้น้องๆทุกคนคำนึงถึงก็คือการสร้างผลงานศิลปะเนี่ยมันคือความ enjoy อย่าไปแบบว่ากังวลมากเกินไปว่าฉันจะวาดสวยฉันจะวาดไม่สวยมันเป็นผลงานที่ขึ้นอยู่กับ feeling จริงๆไม่เหมือนไม่เป็นไรเน้นเวอร์ <laughs> เน้นเวอร์ไว้ก่อน เคล็ดลับถ้าวาดเหมือนได้ไม่สู้คนอื่นเราใส่เทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมเข้าไปคะแนนความสร้างสรรค์มันก็สำคัญเหมือนกัน วันนี้ใช้ดินสอสีในการร่างภาพเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงสีจริงจังมันไม่จำเป็นต้องเป็นดินสอก็ได้ใช้ดินสอสีก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่แม่นแนะนำให้เซลฟี่รูปตัวเองแล้วก็มาดูสัดส่วนนี่คือรูปเราเอง รูปผ่านแอปหน้าจริงผ่านแอปหน้าจริงผ่านแอปร่างภาพคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าให้ดูว่า element โดยรวมมียังไงบ้างอย่างนี้อย่าลืมเก็บ character ของตัวเองไว้ด้วยถ้าคนไหนแบบตาตี่ก็วาดให้ตาตี่ถ้าคนไหนตาโตก็วาดให้ตาโต คนไหนโหนกเยอะก็วาดให้มีโหนกเยอะๆเขาจะได้จำได้ชัดเจนว่าแบบเราวาดอะไรนะ ไปลงสีกันนะครับ วันนี้ก็ใช้สีที่เราเตรียมมานั่นก็คือสี gouache สี gouache เนี่ยเป็นกวอช gouache เป็นสีที่อยู่ตรงกลางระหว่างสีน้ำแล้วก็สีอะคริลิก พอแห้งปุ๊บสามารถทาทับได้นะครับ หรือใครที่เริ่มต้นก็จะเป็นสีอะคริลิก ถ้าแบบน้องๆเลยเนี่ยอาจจะเริ่มต้นด้วยโปสเตอร์เพราะว่าราคาถูกกว่า เราก็ดูแสงคร่าวๆในรูปว่าแบบเป็นประมาณไหน เราก็จะเริ่มลงน้ำลงไปก่อนเพื่อสร้างบรรยากาศ อย่างวันนี้เราใช้กระดาษที่เหมาะสำหรับการลงสีน้ำมันก็จะมีความหนาความแข็งใช่ไหมแต่ถ้าเป็นกระดาษเขียนดินสอเมื่อมาลงน้ำลงไปปุ๊บมันก็จะยุ่ยเลือกดีตอนซื้อจะมีเขียนบอกว่ากระดาษสำหรับการระบายสีน้ำอะไรเงี้ยนะครับ ตอนไปสอบเนี่ยทุกคน เมานิดนึงตอนไปสอบเวลาเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราไปสอบ สอบตรงในการสอบวัดฝีมือเนี่ยเขาจะมีเวลาจำกัดในการสร้างผลงาน เพราะงั้นเนี่ยฝึกก่อนไปสอบจะได้รู้ว่าเวลา1ชั่วโมงเราวาดเสร็จหรือเปล่า ในคราวนี้เราจะใช้โทนสีที่มันเข้ากับสิ่งที่เราไปเจอมาก็คือจะใช้เป็น colorful เยอะๆ เราชอบสี colorful รู้สึกว่าสนุกสนานดี น่ากลัวไหมถ้าเป็นอย่างนี้คุณครูตีแล้วนะ ถาดที่ถืออยู่นี้เป็นถาดสำหรับพกพา สีน้องจะได้ไม่แห้งนะ ใช้สีเสร็จแล้วอย่าลืมปิดฝา ยังไม่ต้องสนใจรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าเราค่อยๆจะเติมทีหลังได้นะ อยากให้ดูภาพรวมว่ามันไปทางนี้ เงาอยู่ตรงนี้ แสงอยู่ตรงนี้ มันจะต้องคั่นกันระหว่างตรงนี้ทำให้ชัดเจนก่อน โอเค เราว่าเราพอใจแล้ว เหนื่อยมากเลย แต่ว่ามันก็คุ้มนะครับ ให้ดูกันเลย นิ่งนอง หวานกรุบ หวานกรุบ เราแทรกสีที่เป็นสีเนื้อลงไป แล้วก็เงาตุ่นๆสีเทาตุ่นๆสีฟ้ามากขึ้น พอมันสีเยอะ มันก็จะดูแบบแปลกตาใช่ป่ะ พอมันแปลกตาปุ๊บ เฮ้ย มันดึงดูดความสนใจของคนที่ผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ย เป็นเทคนิคหนึ่งเหมือนกันในการแบบว่าสร้างความน่าสนใจให้กับผลงานนะครับ รูป portrait ของเราสวยกว่าตัวจริงแน่นอน เอาล่ะ มันยังไม่พอไง เราจะเพิ่มความครีเอทีฟด้วยการ die cut background อะไรเข้าไป ตอนนี้เรากำลังตัดรูปออกมา เอามายำรวมกันเป็นผลงานคอลลาจซึ่งก็จะกลายเป็นผลงานคอลลาจแนว portrait แน่ มีเราเป็นตัวเอกก็แน่นอนเราเป็นตัวเอกไง ถ้าตัดพลาดก็คือเลิกเลย ถ้าตัดพลาดคือเลิกเลยนอนร้องไห้ <laughs> นอนร้องไห้รูปนี้วาดนานมาก เก๋กุ้นนี่เก๋กุ้นแปะลงบนในกระดาษแผ่นนี้นะครับแบบนี้ปุ๊บอุ้ยสวยหวาน กรุบ สวยหวานกรุบและในขณะเดียวกันก็ใช้ element ต่างๆของวันนี้มาใส่ประกอบเข้าไป มังกรแปะเป็น background อย่างนี้จัดวางที่คิดว่ามันออกมาสวยเก๋อาจจะซ้อนกันบ้างทับกันบ้างอะไรอย่างนี้นะครับถ้าธรรมดาก็คือจะคิดไม่ออกว่าจะวาดอะไรเพิ่มเติมแต่โชคดีที่วันนี้ออกไปสำรวจมาเรามีสต็อกภาพเก็บไว้เต็มไปหมดเลย เราวาง layout ไปแล้วคร่าวๆนะครับทีนี้ก็ใช้กาวสำหรับติดกระดาษนี่แหละแปะลงไปเลย จ้าดานี่คือผลงาน final ผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม เป็นยังไงบ้าง สวยงามเราชอบมากมันดูแบบไม่เหมือนใครมันดูไม่ซ้ำใครแล้วมันก็ดูแบบว่าเต็มไปหมดเลยเราคิดว่าถึงแม้ว่าเราจะวาดได้ไม่เหมือนจริงแต่คะแนนความสร้างสรรค์เรามาแน่ วันนี้สนุกมากเลยเราได้ออกไปสำรวจแล้วเราก็ได้เก็บ inspiration ต่างๆมาสร้างเป็นผลงานชิ้นนี้นะความยากก็คือ2สถานที่เนี่ยมันมาคนละคอนเซ็ปต์มันไม่ได้ไปด้วยกันแต่เราก็สามารถจับเอาความยุ่งเหยิงของมันเนี่ยมามัดรวมกันได้นะคะ น้องๆสามารถเอาไอเดียนี้ไปลองทำกันดูได้ไม่ต้องห่วงว่าจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่ว่าเราได้ลองทำหรือยัง เอาละครับคุณผู้ชมสุดท้ายนี้ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยว่าเราจะไปที่ไหนแล้วก็มีโปรเจกต์อะไรมาให้ลองทำกันอีกนะครับแล้วเจอกันใหม่กับ Monkey Ranger กับ อะตอม Arty Ranger นะครับฝาก MonkeyEveryday ด้วยนะวันนี้ไปแล้ว See you later บ๊ายบาย วางเลยขึ้นแท่นใครๆผ่านไปผ่านมาก็ต้องชื่นชมล่วงละหนึ่ง